อย่าตีตนต่ำเตี้ย สิตอมทุกข์ระทมหมอง อย่านั่งคองความหวัง อย่านั่งฟังผีเว้า อย่าเหงาหงอยงมเศร้า เมาสุราบองเบื่อ เหลือใจทุกข์ทอฟ้า เป็นหน้าเวทนาแท้เด้อ สองฝ่ามืออย่าขาน สมองทานให้สดใส ใจอย่าจมจำยอม ให้เขื่อนแข็งขันพร้อม ท่อมพลังดันสู่ สู้แห้งฟันฟาด ขาดเด็ดขาดชีวิตก้าว ดาวชะตาสิหุ่งแจ้ง หากตนสานซอยตนนั่นเน้อ อันหนึ่ง อย่าได้พาโลหล่น หลายคนมักภาพกันเน้อ อันบ่เป็นแว่นแก้ว ก็อย่าได้ลำแยง อย่าได้วางเสียแก้ว มงคลของเก่า อันว่าคำผู้เฒ่าให้ถือไว้แทบท่วงนั้นทอน คำเว้าคำว่าอันนี้ลูกหลานสมัยใหม่อาจจะบ่ค่อยเข้าใจอีกละ จึงต้องได้แปลความหมายให้นำ คำว่าพาโลก็แปลว่าพาล แปลว่าความชั่ว ความบ่ดี ความอ่อนแอทางด้านสติและปัญญา คนพาลจึงแปลว่าคนบ่ดี คนที่อ่อนแอทางด้านสติและปัญญา แล้วก็คำว่าหลายคนมักภาพ หมายถึงหลายจิตหลายใจ อันนั้นก็อยากได้ อันนี้ก็จะเอา มักภาพเดียวกัน หลายสิ่งหลายอัน จึงว่าพาโลหล่น หลายคนมักภาพ เพิ่นว่าเด้ แล้วก็คำว่าอันบ่เป็นแว่นแก้ว นั่นหมายถึงสิ่งที่บ่ดีบ่งาม สิ่งที่เฮ็ดให้ชีวิตเศร้าหมอง